อันนี้จะเป็น คู่มือของเขานะครับ ก็จะมีอันนี้ ชุดละ3แบบนะครับ จะเป็นตัวสินค้านะครับ
นี่ก็จะเป็นตัว ถ่ายรูปนะครับ ก็มี
ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ
นะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็น
ตัวสินค้าตัวแรกก็ใช้งานได้ปกตินะครับ
รถไฟกับเครื่องไฟ
ต่อไป
จะลองรถไฟก่อน
ตัวที่2นะครับ
นะครับ ชัดขึ้นนะครับถ้าเราเครื่องไฟบ้าง
ตัวที่2ก็เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ
ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้หมดก็
จะเป็นหัวที่วัด
ก็มี รถไฟเครื่องไฟนะครับ
ลักษณะแบบนี้นะครับ
นี่คือ
ก็
เครื่องไฟ
เช็คสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง2ตัว พร้อมจัดส่งครับ